ทำความรู้จักสายวาดถามมาตอบไป
เย้ คนนี้เจอไหมเนี่ย
งั้นเริ่มเลยนะ 3 4ชื่ออะไรหรอ
นาโนฮะ
นามปากกาล่ะ
นารินเอง
เป็นสายวาดมากี่ปีแล้วหรอ
ไม่กี่เดือนมานี้เอง
จริงจังมากี่ปีแล้ว
2 สัปดาห์ที่แล้ว
อายุล่ะ
ไม่บอก
สีที่ชอบล่ะ
ได้หมด
แอปวาดรูปล่ะ
Ibis Paint
ชอบไม่ติไหม
ก็นิดหน่อย
จุดเด่นของรูป
ความไม่สมดุล
ใช้เวลาวาดรูปไปกี่ชั่วโมงหรอ
ไม่ถึงชั่วโมงครับ ประมาณ30 นาที
ลงมาที่ไหน
YouTube
เม้นเป็นคนอื่น
สวยจังครับ
ขอบคุณคนชม
ขอบคุณมากฮะ
ธีมที่ชอบวาด
เลือดสาดมั้ง
แรงบันดาลใจ
After work
ไฟในการวาด
เสพงานคนอื่นหรือไม่ก็ดูแม้
ถนัดวาดแนวไหน
เศร้าทะเลาะเลือดสาด
ออลิชื่อ
เมรุฮาระ
มาสคอตชื่อ
ยังไม่ได้ตั้ง
มียูเมะไหม
ชื่ออะไรเหรอฮะ
พูดอะไรเกี่ยวกับออลิตัวเองหน่อยสิ
น้องเป็นหมานะไม่ใช่แมว
อุปกรณ์ที่ใช้
นิ้วมือ
มือข้างที่ถนัด
มือขวา
พอใจกับงานไหม
นิดหน่อย
วาดรูปเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เกมหรือวาดรูป
เกมฮะ
เพลงที่ชอบฟัง
เยอะมาก
ไม่ชอบอะไร
ผักและอื่นๆ
ไอดอลในดวงใจ
After what
และความฝันล่ะคะ
Animator หรือไม่ก็เจ้าหญิง
และตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะฮะ สักพักจะไปนอนละ มันเหนื่อยมาก แล้วก็ต้องมาอัดเสียงต้องนู่นนี่นั่นอีก รู้สึกขี้เกียจไปในตัวค่ะ